สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับ FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ คลิปนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ มาฟันธงใส่สกอร์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 29 นะครับ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ แล้วก็Monday Night ครับคืนวันจันทร์อีก 1 คู่ เหลือใครเจอใครบ้างนะครับ แล้วก็แอดมินจะฟันธงเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามพร้อม ๆ กันนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยครับนี่ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมองนะครับ MR Herb 365 BB เหมาะสำหรับท่านที่ปวดหัวปวดไมเกรนนะครับทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับนะครับ มีเครื่องหมายอย.การันตีคุณภาพด้วย และก็ด้านบนครับผลิตภัณฑ์ยูวาทั้งยูวาเจลแต้มสิว ลดการอักเสบของสิวได้ภายใน 1 คืน แล้วก็ยูวา Advanced Whitening Serum ที่จะช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำจุดแดงฝ้ากระบนใบหน้านะครับทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอ ที่สำคัญคุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าไร้สารประหลอด ทั้ง 2 รายการนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติม และก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม อ่ะไปฟันธงใส่สกอร์กันเลยนะครับ คืนวันอาทิตย์ลากยาวไปจนถึงคืนวันจันทร์เหลือใครเจอใครบ้างนะครับ เริ่มกันที่1ทุ่มตรงของวันนี้นะครับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านพบกับไบรตันทั้ง 2 ทีมไม่ชนะติดต่อกันมารู้สึกจะทีมละ 3 นัดแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยดีไม่ดีน่าจะแพ้ 3 นัดรวดด้วย ก็มาเจอกันชั่วโมงนี้เรียกว่าผีเน่ากับโลงผุครับ แต่เมื่อดูอาวุธในแดนหน้านะครับ ยังเชื่อมือนักบุญเซาท์แฮมป์ตันว่าน่าจะเบียดเก็บ 3 คะแนนได้นะครับ สกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ขาดลอย เพราะว่าไบรตันเองก็ต้องการทุกคะแนน และก็จะต้องเล่นเน้นเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เซาแฮมป์ตันเนี่ยเจาะยากนิดนึง เพราะว่า ทีมเยือนไม่ได้มาเปิดแลกด้วย นะครับ โอกาสที่จะเสมอของคู่นี้มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าแอดมินขออนุญาตจิ้มไปที่เซาท์แฮมป์ตัน 2 ไบรตัน 1 ครับ ขยับไปที่ตอน 3 ทุ่มครับ ทีมอันดับ 3 ของตารางนะครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิด King Power เจอกับดาบคู่เชฟยูที่ณขณะที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับว่าใครมาคุมทีมแทนคริสไวเดอร์ที่ไขก๊อกลาออกไปก่อนนะครับ เลสเตอร์ล่าสุดก็เพิ่งจะชนะไบรตันมานะครับ 2-1 แต่ว่าเจอกับดาบคู่ชั่วโมงนี้ไม่รู้ว่า ต่อให้มีผู้จัดการทีมใหม่หรือยังเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวอยู่ ก็น่าจะ ต้านทานเกมรุกของเลสเตอร์ลำบากนะครับสำหรับดาบคู่ใจผมก็แอบลุ้นแอบเชียร์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเล่นได้บันเทิงเริงรมย์จนทำให้ทีมใหญ่หลายทีมเนี่ยนะครับถึงขนาดต้องสะดุดขาตัวเองเล่นด้วยยากชนะยาก แต่มาปีนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะแดนหน้าที่ไม่มีคนยิงประตูนะครับ รู้สึกจะฝากผีฝากไข้ได้อยู่แต่แม็กโกดิกคนเดียวหรือยังไงนี่แหละไรอันบิวสเตอร์ได้ไปจากลิเวอร์พูลก็โอ้เหมือนจะเริ่มถอยหลังลงคลองไปนะครับไอ้หนูคนนี้ อ่ะไม่รู้จะว่ายังไงครับ เมื่อดูศักยภาพในแดนหน้าเกมรุกแล้วเลสเตอร์เจ้าบ้านยังดูดีกว่านะครับ ถ้ารถผ้าป่าไม่คว่ำรถกระถินไม่แหกโค้งเสียก่อน 3 แต้มเป็นของเลสเตอร์แน่นอนนะครับ จะเบียดชนะได้ด้วยสกอร์ประมาณสักลูกหรือ 2 ลูกนี่แหละครับ แต่ผมฟันธงไปให้เลสเตอร์ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0 ครับ ไปที่ ลอนดอนซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสองทีมนี้ต้องบอกว่าถ้านับทีมในเฉพาะเมืองหลวงลอนดอนของอังกฤษนะครับ ต้องบอกว่านี่คือคู่รักคู่แค้นขนานแท้นะครับ เจอกันเมื่อไหร่ห้ำหั่นกันเมื่อไหร่ใส่กันเต็ม max แน่นอน แล้วก็ก่อนเกมเนี่ยทางด้านของโชเซ่มูรินโญ่ก็มีการไซโคแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจอาร์เซนอลที่มีอันดับตารางคะแนนต่ำกว่าทีมของเขา ก็เป็นตามสไตล์ของเฮียเครียดอยู่แล้วนะครับ ส่วนมิเกลอาร์เตต้ากับลูกทีมจะอกสั่นขวัญแขวนแล้วก็เนื้อเต้นตามบทสัมภาษณ์ไซโคของมูรินโญ่หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวคืนนี้จะมีบทพิสูจน์แน่นอนนะครับ5 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวแอดมินจะพากย์เสียงสดคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ ก็วัดยากครับอาร์เซนอลระยะหลังกระเตื้องขึ้นนะครับในยูโรปาลีกก็ชนะคู่แข่งมาทั้งคู่ แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกนะครับแม้ว่าสเปอร์จะทำได้ดีกว่าในระยะหลังมีอันดับตารางคะแนนที่ดีกว่า แต่อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ เกมแห่งศักดิ์ศรีของแท้ครับมูรินโญ่ถือว่าเป็นเสือเฒ่าแห่งวงการผู้จัดการทีมลูกหนังยุโรปแล้ว เจอกับมิเกลอาร์เตต้านะครับที่เพิ่งจะ ผละจาก อ้อมอกของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับมาคุมทีมอาร์เซนอลเป็นนายใหญ่ก็น่าจะสู้กันสนุกนะ โดยเฉพาะระยะหลังอเล็กซองลากาเซตกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังเนี่ยเริ่มที่จะทำประตูได้เรื่อยๆนะครับส่วนสเปอร์แน่นอนนะครับระยะหลังได้เกเรตเบลครับที่ยกระดับเกมรุกขึ้นมารวมถึงแฮร์รี่เคนที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในยูโรปาลีกเกมล่าสุดด้วยนะครับเหมา 2 ประตูให้ชนะคู่แข่งไป 2-0 รักพี่เสียดายน้องครับนะใจก็อยากจะแหมวัดเกมรุกแล้วดูสเปอร์จะเหลื่อมๆหน่อยเพราะว่า เล่นด้วยกันมาแล้วก็ถ้าไม่มีเบลไม่มีเคนก็ยังมีเซอร์เฮอร์มินอีก มีลูคัสมูล่าอีกอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าตัวเลือกนะครับในแดนหน้าของสเปอร์จะดีกว่า แต่มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีครับ เพราะนั้นฟันธงไปที่อาร์เซนอล2ท็อตแนมฮอตสเปอร์1ขอไปครับอาร์เซนอล2ท็อตแนมฮอตสเปอร์2ครับแม่เอ๊ะหรือว่าอาร์เซนอลจะชนะจริงๆอ่ะสนุกสนุกกันไป ไปที่คู่ดึกของคืนนี้นะครับและเป็นคู่สุดท้ายของคืนวันอาทิตย์เช้ามืดวันจันทร์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเวสต์แฮม ตอนนี้แมนยูเนี่ยนะครับอยู่อันดับ 2 มีคะแนนนำหน้าเลสเตอร์อยู่คะแนนเดียวนะครับ คู่ตอน 3 ทุ่ม ถ้าเลสเตอร์ชนะก็จะแซงแมนยูขึ้นไปอยู่ที่ 2 และนั่นอาจจะโยนความกดดันให้กับปีศาจแดงก็เป็นได้นะครับ แต่นะครับนั่นเป็นเรื่องของอนาคต ฟอร์มของแมนยูนะครับนัดล่าสุดคงจะเห็นกันแล้วว่าบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสวยๆนะครับ เก็บคลีนชีทได้ด้วย 2 ประตูต่อ 0 แต่เวลาเล่นกับ คู่แข่งในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับอย่างเกมยูโรปาลีกเกือบจะชนะเอซีมิลานอยู่แล้วนะครับก็โดนยิงช่วงทดเจ็บ โดนตีเสมอเสีย away goal ไปซะอย่างนั้น กลับมาเจอกับเวสต์แฮมทีมที่มีลุ้น top four ด้วยนะครับเวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ5นะครับมี48แต้มเพราะนั้นถ้าเวสต์แฮมสามารถบุกไปกำราบแมนยูได้นะครับก็ต้องบอกว่าช่องว่างเนี่ยจะหายใจลดต้นคอปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เชื่อเกมรุกแล้วก็เชื่อมือของ โอเลกุน่าโซชานะครับว่าน่าจะมีความกระหายแล้วก็ ต้องการรักษาตำแหน่งรองจ่าฝูงเอาไว้ได้ต่อไปนะครับอย่างน้อยก็อีก1สัปดาห์เพราะนั้นน่าจะให้แมนยูเบียดชนะเวสต์แฮม2-1ครับ นี่ไม่ใช่การฟันธงเพื่อการออกตัวแต่เป็นการฟันธง ตามอันดับนะครับแล้วก็ตามผลการแข่งขันในระยะหลังแม้ว่าแมนยูมักจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกตอนนี้เหมือนจะมีทั้งเอดิสันคาวานี่ก็เจ็บมั้งแล้วก็มีใครอีกล่ะหลายคนนะครับที่เอ่ยมาเนี่ยรวมถึงบรูโน่แฟร์นันด์ที่เริ่มจะฟอร์ม drop ฟอร์ม down ลงไปเหมือนกันนะครับ แต่ก็นะครับเจอกับทีมระดับเวสต์แฮมบรูโน่แฟร์นันด์น่าจะฝากผีฝากไข้เอาไว้ได้นะเอ๊ะทำไมพูดถึงแมนยูเยอะจังเอ้าไม่ว่ากันนะครับเอาเป็นว่าให้แมนยู2เวสต์แฮม1นั่นแหละและคู่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แอดมินจะพากย์เสียงสดด้วยนะครับดึกหน่อยแต่ก็จะพยายามพักผ่อนแต่หัวค่ำเจอกัน2คู่รวดนะครับคืนนี้อาร์เซนอลสเปอร์ 5 ทุ่มครึ่งและตี 2:15 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ เวสต์แฮมครับไปที่คู่สุดท้ายคืน Monday Night นะครับฟันธงล่วงหน้าไปเลยนะครับทีมเชียร์ของแอดมินจะลงสนามบุกไปเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันครับลิเวอร์พูลอย่างที่ทราบครับ ในพรีเมียร์ลีกแพ้คาแอนฟิลด์มาแล้ว6นัดรวดส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผ่านไลป์ซิกได้สกอร์รวม2นัด 4-0 เข้าไปนั่งรอจับสลากใน รอบ 8 เรียบร้อยนะครับซึ่งจะมีการจับสลากกันในวันศุกร์ที่ 19 มีนาคมนี้หลังจากอีก 4 คู่แข่งจบลง วูฟ ผมพูดมาแทบจะทุกคลิปกับการฟันธงใส่สกอร์เพราะว่า มันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าทางด้านของหมาป่าวูฟแฮมตันเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีราอูล คิเมเนสหรือถ้ามีก็เล่นไม่ได้ต่อเนื่องกันหลายเกมเหมือนปีก่อนๆที่ผลงานดีพอไม่มีกองหน้าตัวเป้าที่คอยค้ำคอยจบสกอร์ให้วูฟแฮมตันก็เหมือนกลายเป็นทีมที่มีเกมรุก วูบวาบหวือหวานะครับน่าเร้าใจแต่มักจะไม่ค่อยได้ประตู เนโต้อาดามาตาโอเร่แล้วก็ดาวรุ่งใครอีกหนึ่งคนระยะหลังเราจะสังเกตเห็นพวก ชื่ออะไรล่ะชาวมูตินโญ่พวก รูเบนเนเวสเหล่านี้นะครับเติมขึ้นไป2ประตูจากแถว2ค่อนข้างบ่อยนะครับก็มีทั้งได้ประตูบ้างไม่ได้บ้างนะครับ วันนั้นมาเจอกับลิเวอร์พูลที่แม้ว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับจะแพ้คาแอนฟิลด์6นัดติดนะครับที่เป็นเกมนอกบ้านที่เห็นชัยชนะสวยๆหน่อยก็อย่างเช่นชนะสเปอร์1 3-1 ชนะเวสต์แฮม 3-1 ชนะเชฟยู 2-0 แต่ก็นั่นแหละครับมันห่างกันจนตอนนี้รูดมาอยู่ถึงอันดับ8ของตารางยังโชคดีที่เมื่อคืนเวสต์แฮมเนี่ยขออภัยครับ โชคดีที่คืนวันศุกร์แอสตันวิลล่าเนี่ยเสมอนิวคาสเซิลนะครับไม่งั้นนี่หล่นไปถึงอันดับ9แล้วลิเวอร์พูล เอายังไงดีล่ะรักพี่เสียดายน้อง คือใจเนี่ยยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่คืนฟอร์ม นะครับแต่ก็ยังแอบหวังด้วยการเห็นเจอร์เกนคล็อปนะครับกลับมาเปลี่ยนทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น น่าจะเป็นทีมที่มันดูสมดุลดูมีเสถียรภาพในการเดินเกมมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการเอาฟาบินโญนะครับขึ้นมาเล่นตัวมิดฟิลด์โฮบอลตัวตัดเกมนั่นแหละอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา 4-5 เดือนส่วนกลางกองหลังคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่นะครับ เฮนโดไม่อยู่ก็ตอนนี้แนทฟิลิปกำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างยิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีในระยะหลังร่วมกับ ทางด้านของโอซานคาบะนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเบนเดวิสจะมีชื่อพร้อมสำหรับคืนนี้ในซุ้มม้านั่งสำรองด้วยหรือเปล่า ก็ ถือว่าน่าจะดีนะครับส่วนกองหน้าแม้ว่าฟิมิโนจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แต่ก็ได้ทางด้านของดีโก้โชต้ากลับมาทำงานร่วมกับมาเน่และก็ซาร่าที่ยิง2ประตูใส่ไลป์ซิกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนะครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะ เก็บ3คะแนนได้นะครับแล้วก็แอบหวังลึกๆว่าดีโก้โชต้าจะทำแสบใส่ทีมเก่าของตัวเอง ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับผมฟันธงไปที่วูฟแฮมตัน 1 ลิเวอร์พูล 2 ครับเจอกัน Monday Night ตี 3ตามเวลาในประเทศไทยมันลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลลงแข่งเป็นทีมสุดท้ายในกลุ่มที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมอื่นๆเขาจะทำแต้มฉีกหนีไปขนาดไหนจะมีทีมอื่นแซงขึ้นมาหรือไม่ไอทีมแซงนี่คงไม่มีแล้วเพราะว่าแอสตันวิลล่าแข่งไปก่อนแล้วก็เสมอส่วนอาร์เซนอลแต้มยังห่างอยู่นะครับทีมที่จะทำคะแนนทิ้งห่างลิเวอร์พูลไปก็อย่างเช่น เวสต์แฮม นะครับเมื่อคืนนี้เชลซีก็เสมอเป็นอีกหนึ่งทีมที่แต้มไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่เวสต์แฮมเจอแมนยู นะครับถ้า จะให้ลุ้นเลยก็คือลุ้นให้แมนยูชนะไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ตัดแต้มเวสต์แฮม ส่วนเอเวอร์ตันนะครับเมื่อคืนนี้ก็แพ้เบอร์ลี่ไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลชนะได้นะครับสมมุติถ้าลิเวอร์พูลชนะได้เนี่ยจะมี46คะแนนเท่ากับ เอเวอร์ตัน นะครับแล้วก็ลูกได้เสียลิเวอร์พูลเนี่ย ดีกว่าเอเวอร์ตันอยู่แล้วก็จะขึ้นไปอยู่อันดับ อันดับ 7 เป็นการชั่วคราวนะครับ ก็ต้องรอลุ้นคู่สเปอร์อาร์เซนอลด้วยจะจบแบบไหนนะครับ ถ้าจะให้สวยๆ เป็นไปตามที่กองเชียร์กองแช่งลุ้นกันก็คือจะต้องลุ้นให้อาร์เซนอลเนี่ยชนะสเปอร์ แล้วก็ลิเวอร์พูล ชนะ วูฟนะครับแล้วก็ให้แมนยูชนะเวสต์แฮมเนี่ยเหล่านี้ สกอร์ถ้าเป็นไปตามที่ผมพูดมาเนี่ยครับลิเวอร์พูลก็จะมีโอกาสในการลุ้น top four มากขึ้น แต่ถ้าหากตรงกันข้ามจากนี้ก็ตัวใครตัวเผือกครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปพบกันในโอกาสหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล ตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักทีมโปรดของเพื่อนๆทุกคนไปด้วยกันนะครับกับแอดมินเจ้าของช่องสวัสดีครับ